แล้ว
อ่า
อยากดูแนวอื่นไหมฮะไอ้งี้ดีกว่า
อยากดูแนวไหน
แนวเจ้าน้ำตาบ้างดีกว่า
เจ้าน้ำตา
เออ
คนนี้เหมาะคนนี้เหมาะอายืน
เอ้ย
เดี๋ยวนะลูกโป่งเขามีความ
ได้เลยเหรอทันทีเลยเหรอ
ได้เลยได้เลย
เลิกเล่นเลย
ไม่ก็บอกจะให้ร้องไห้เพราะพระเอกหน้าเป็นอย่างนี้แหละมา
นางเอกจะร้องไห้เพราะพระเอกหน้าอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เออเอออ่ะที่รัก
เออ
ลูกโป่งครับไปขี้ก่อนไหม
เล่น
อารมณ์เสีย
เฮ้ยไม่ได้เขาสวยนะเว้ยเล่นได้ไหมเล่น
เอาสวยสวย
เออทุกคนคะเราออกสื่อกันอยู่นะคะ
ได้ไหม
บิ้วหน่อย
เล่นได้ไหม
ฮะ เออพี่
โอ้ยเป็นคนเบาๆเห็นตั้งแต่
คนเบาๆ
เอ็ม วี กินตับแล้วว่าไม่เบาเท่าไหร่นะ
นี่เบานะ
เบานี่เบา
มันใช้ขนตาเบอร์เดียวกันเลยสองคนนี้นี่เบานะเออ
เบาๆเดี๋ยวนะ เห็นท่าสะบัดผมของน้องไหม
เบอร์เดียวกันเหมือนกัน
เบอร์เดียวกัน
ใส่แว่นดำนี่มันสาดติดขนตาอีกเหรอ
โอ้ย เฮ้ย
ใส่แว่นดำมาทำไม
เฮ้ยถ้าตบนี้เอาตีนเอาตีนตบเลย
ฮะ
เขาเรียกว่าพอทุกสถานการณ์ถอดแว่นก็สวยใส่แว่นก็สวยไง
เออเออเออ
เออก็คือ
เดี๋ยวนะอ้าวแล้วเจ้าน้ำตา
เสื้อว่ะเออ
เออ
ตกลงนี่รู้เรื่องกันยังว่าอันนี้คืออะไร
<laughs> ไม่รู้
ไม่ไม่ก็อยาก
โชว์
ไม่มีใครรู้
โชว์มีอะไรเดี๋ยวนะ
เออไม่มีใครรู้อะไรเลย
เลยเลย
พวก
ไม่ก็อยากให้ไปดูอยากให้ไปดู
พวกพี่ๆเนี่ยเรายังพอจะเก็ตว่าเออเราอาจจะเห็นผลงานกันมาบ้างแต่น้องๆล่ะคะน้องๆเนี่ยไม่แกะกล่องเลยน้อง
เออ
โอ้โห
ทัชชาจ๋า
โอ้ย
น้องกับพี่วิทย์ปีเดียว
เออ เอ่ออาอายุมากแล้วไปถ่วงเวทีข้างหลังหน่อยไป ไปยืนถ่วงเวทีหน่อยไปเออพี่นี้
น้องๆเดี๋ยวนะคุณสังเกตไหมเมื่อกี้เรานั่งคุยอยู่ข้างเวที
ไปไกลไปไกล
เดี๋ยวสิ
อย่ามาแตะตัวฉัน
สังเกตไหมว่าน้องดูสิเขาแต่งตัวแบบน่ารักสดใสเนาะ
เออเออ
เออ
มีอะไรจะพูด
พี่แจ๊ค
ครับ
น้องเขามีกันสามคน
จะฟังน้องพูดมีอะไรจะพูดเชิญครับ
พี่ขยับออกไปไกลๆหนูหน่อย
พี่ขยับออกไปไกลๆหน่อยได้ไหมคะ
เลือดรุ่นพี่มันแรงจริงว่ะ ต้องขอโทษจริงด้วยขอโทษจริง
น้องเขาสอนมาดี
ครับ
ของเขาสอนมาดี
อย่าให้เจอนะ
เดี๋ยวนะ
จัดให้หนักเลย
แล้วฉันจะได้อะไรจากพวกแกไหม
เออ
ทำอะไรกันโชว์นี้ทำอะไรกันทำอะไรกัน
เออ เออเออเออ
แล้วมัน
เออ
สิบเก้า มีนาคมนี้นะคะที่ธันเดอร์โดมนะคะมีสองรอบด้วยกันรอบบ่ายโมงครึ่งกับรอบหนึ่งทุ่ม
ครับ อืม
นะคะยังไงก็ไปเจอเจอกันได้รีบไปซื้อบัตรด้วยนะคะ
อ่า
อ่
ใช่
ซื้อบัตรยังไงคะซื้อบัตรยังไงคะ
า ซื้อเป็นยังไงซื้อเป็นยังไง
ที่ ดับเบิลยู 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 วี ขีด บุ๊คกิ้ง ดอท คอม
เรียกทันที
ใช่
จังเลย
ดีใจมากเพราะว่าที่พูดพูดไม่ได้ทันทีเพราะจะพูดได้บนเวที
พูดได้ ไม่แล้วกว่าจะพูดได้ต้องส่งสายตาลูกโป่งก่อนนะใช่ไหมอะพี่
ใช่ เออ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 นะฮะ
เหมือนเช็คว่าตัวเองพูดถูกหรือเปล่า
ก็อย่าลืมนะครับไปซื้อบัตรกันได้ตอนนี้ขายแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับผมย้ำอีกทีช่องทางในการซื้อบัตรย้ำชัดๆอีกที
ดับเบิลยู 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 วี ขีด บุ๊คกิ้ง ดอท คอม นะคะหรือว่าโทรไปที่ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 กดสี่ค่ะ
โอ้
โอเค
เออ ถูกต้อง
สิบเก้ามีนาคมนี้นะคะธันเดอร์โดม
แน่น ค่ะ ค่ะ
นะคะไปเจอ
ใช่
โอ้ก็ใกล้แล้วสินะ
กันได้
ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วค่ะ
ใช่อีกสองอาทิตย์
อ๋อเออเอองั้นเดี๋ยวเราต้องรีบเลิกคุยกับเขาแล้วเพราะว่าเออออฟนี่ก็ติดตอกฉากเวทีอยู่นะฮะคือคอนเสิร์ตนี้พยายามจะให้เป็น
ประมาณสองอาทิตย์
เอ เอฟ มากที่สุด
ทุกคนทำกันเอง
เออ
ทุกคนได้ทำอะไรจริง
ทำเองทำเอง นี่คือ costume นะคะ
เออ
ครับ
นี่คือ costume
เออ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 นะ
ใช่
เออ
ฮะ
นะคะ
แรงตรงนี้ ก็อย่าลืมไปติดตามนะครับ ผมเชื่อว่านี่จะเป็นโชว์อีกครั้งหนึ่งที่ที่เราได้เห็นความต่าง
อ่า
ไม่ใช่แค่ต่างจาก เอ เอฟ อย่างเดียวนะฮะ ต่างจากโชว์ของคนอื่นๆด้วย
ใช่แล้ว
ถูกต้อง
อีกครั้งหนึ่งที่เราอยากจะจะบอกคุณผู้ชมว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับผมอยากให้เปิดใจกว้างๆ อยากให้เปิดรับผลงานของคนที่ผ่านเวทีการประกวด หลายคนบอกว่าตอนนี้เอื่อมและเวทีประกวดเยอะมาก
อ่า
นู่นนี่นั่นโน่น
อ่า
แต่ตรงนี้ครับต้องบอกว่าจริง ๆ ทุกคนมีความฝัน
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเมื่อวันนี้ฝันของเขาเป็นจริงเนี่ย เราไปช่วยกันเชียร์ไปช่วยกันให้กำลังใจ ใครที่ยังไม่เคยสัมผัสพวกเขาตัวจริง ๆ
ค่ะ
เพลงเขายังไง ระการแสดงของเขาเป็นยังไงต้องไปดูนะ
อ่า
เออ นะฮะ กรุงศรี เอ เอฟ Comedy Show Must Go On อยากให้ซันนี่ได้เป็นพรีเซนเตอร์นะครับผม โชว์โลโก้ชัดๆ ตรงกลางเวทีอีกครั้งหนึ่งนะครับผม และนี่คือ คอนเสิร์ตของเราครับ
เนี่ยแหละ แพ้ความขาว เออ ถ้างั้นเดี๋ยวเราให้เขาฝากถึงโชว์ดีๆ อีกหนึ่งครั้งกันหน่อยละกันนะพี่แจ๊คนะ
ใช่ ครับผม
เอาเป็นใครดี
น้องตีเล่นดีอะไรจะฝากถึงพี่ไหมครับผมมาเชิญ
โอ๊ยล้างมือยังเนี่ย เดี๋ยวนะ ไม่เป็นไรกรีน มันก็พอบ้างแหละเขาเบื่อจากพี่แล้วไงเออ
อ๋อน่าสงสารเนาะ
หมู
กล้าวะ
ไม่ต้องหรอกกลับบ้านเอา
ไม่ไม่ถือถือซะว่าแง่งขิงมากระแทกโดนก็ได้
สั้นมากเลยทีเดียว อ่าโอเค
อ่า
โอเค
ค่ะก็นั่นแหละค่ะก็มาดูกันนะคะ
เรารู้นะคะว่า
มาดูมาดู
เราก็บอกไว้แล้ว สิบเก้า มีนาคม ย้ำอีกรอบหนึ่ง
เออ
สิบเก้า มีนาคมนะคะ ที่ Thunder Dome นะคะ สามารถซื้อบัตรได้ที่ วี ขีด booking ดอท คอม หรือว่าโทรมาที่ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 กด สี่ นะคะ
เออ
เอาละค่ะอย่าลืมแล้วกันนะคะไปดูพร้อมๆกันได้เลยนะคะ สิบเก้า มีนาคมนี้เจอกันได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ว่าพวกเขาไม่จะลองดีพี่แจ๊ค
ใช่
ลุกขึ้น
ถ่ายรูปรวมกันหน่อยเป็นที่ระลึก
เอาทิชชู่หยิบไอ้ที่ไปทิ้งหน่อย
เร็ว
เฮ้ย คนไม่ใช่แมงสาบ
ทิชชู่ พัชชาค่ะต้องเป็นทิชชู่ที่ฆ่าเชื้อแล้วด้วย
ไอ้บ้า
ไม่งั้นขอเป็นกระดาษแข็งมาแซะแซะเข้าไปก็ได้
เออ เฮ้ยไอ้ออฟออฟบอกมาเร็วเหอะร้อน เอาซะดีเอาซะดี
อ่าถ่ายรูปรวมกันสักนิดหนึ่งนะคะอ่ะกล้องของเรานะคะพี่ตัวใหญ่ค่ะใหญ่เบิ้มแล้วนะคนนั้นนะคะ
อ่า อ่าอ่าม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 าน่าหนึ่งสองสาม
นี่ อ่า อ่าอย่าลืมละกันนะคะ โชว์ดีๆในครั้งนี้
หนึ่ งสอง
กรุงศรีเอฟ Comedy Show Must Go On ค่ะ
สาม นี่ที่สุดแล้วเหรอ
โอเค
ขอเยอะอีก
ขอ
ขอเยอะอีกได้ไหม
ขออีกครั้งหนึ่งเต็มเต็มเพราะว่าเรามีการแสดงด้วยไงเป็นเรื่องของแบบว่า
ขอภาพอีกทีนึงเอาแจ็คออกไป
อ่า คือทุกคนทุกคนจะเต็มที่ ถ้าไม่มีพี่แจ็คว่างั้นเถอะ
อ๋อ
ขอเต็มเต็มท่าท่าแบบที่ไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนหนึ่งที
โอเค
พร้อม
พี่แจ็คนับ
กล้องพร้อมนะฮะกล้องพร้อมนะฮะทีเดียวนะครับหนึ่ง
ค่ะ สอง
สองสาม
เย้ ขอเสียงปรบมือกับพวกเขาด้วยค่ะ
โอเค นะฮะขอบคุณมากเลย
ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
โอ้
ขอบคุณค่ะ
เจอกันออฟนะฮะ
เรียกได้ว่าเป็นประจำตลอดนะพี่แจ๊คถ้าเกิดพวกเขามีกิจกรรมอะไรดีๆเนี่ยเขามักจะมาบอกพวกเราเสมอสำหรับ
เออ
Indy in Town พาแอสยามนั่นเอง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะ ค่อยๆลุกนะฮะ